เบิ่งครับขี้นูนขี้นูนบางพี่ครับขี้นูนบางพี่ โตขี้นูนบางพี่เป็นตัวใด เบิ่งครับ คืออยู่บ้านนอกเขาอยู่บ่ครับนี่ ขี้นูนบางพี่ครับผม เบิ่งแน่เบิ่งแน่ สวัสดีครับมือผ่านแม็กครับจะพาไปไต่ ขี้นูน มันเป็นไต่อยู่บ้านนะครับนี่ <laughs> ไต่อยู่ในเมืองครับ
แต่อยู่นี่ เมือง
<laughs> ไต่อยู่ในเมืองนะครับนี่ อันนี้เขาอยู่บางพี่ครับผมสมุทรปราการพาไปไต่ขี้นูน ไต่ขี้นูนนะครับนี่ทีมงานอีสานนักล่าไต่ขี้นูนให้เบิ่ง เดี๋ยวผ่านแม็กโชว์ฝีมือว่าสิมีตัว เอาครับ
สั้นเอาเลย
ตามล่าขี้นูนครับตามล่าขี้นูนเว้ย
อยู่ในยังว่าเป็นสั้นเอาทางมาบนกับผม
ไต่ขี้นูนครับขาไต่ขี้นูน
เนาะแก้วอยู่บนอยู่
เอามาเบิ่งครับนี่มาเบิ่งนี่ใส่ขี้นูนนี่
นี่ นี่
โอ้ยนี่เด็กขี้นูนนี่
แต่ว่าตัวนี่ใบนี่เห็นบ่นี่
เนี่ยโอ้พุ่นละครับนี่ไต่ขี้นูนพุ่นละ
เอาไว้ไม่แย่เอาอย่าเพิ่งไปจะไปสั้นมัน
โอ้ยดีดีเพียเพียบเลย
ถือถือถือ
เก็บเก็บจอบ
ถุงพลาสติกใหญ่ๆมันบอลเอาจังซี่มัน
สิเอา
เออ
บินหนีตัวอื่น
เอาเสียให้เบิ่ง
มันหน่อยมันหน่อย
เออตัวนี้แม่นเบิดอ่ะนี่บอลจับเอา
เออเดี๋ยวเอาโอ้ขี้นูนพุ่นละ
มันก็หนีคนเด้อทางอื่นเมื่อจังสั้นน่ะ
นี่ดอก
ไม่ใช่เชี่ยเอาแต่ละตัวที่โอ้ยสตีฟจ็อบเอา
เห็นบ่
นั่นจับเอาหนึ่ง
ไต่ขี้นูนครับ
ไต่ไปไต่มาไป
อยู่นี่ลังตัวนึงนี่แม่ตานี่แม่
พูดอยู่เทิงพุ่น เออน่ะอยู่เทิง
ต้องมีถุงพลาสติกใบใหญ่ๆพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มันบ่สูงไปต่อใหม่มา ต่อใหม่มา
เอาไม้ใส่พุ่นน่ะ
พุ่น
มึงไข่บ่เตียง
มึงต้องเอาไม้ใส่แง่คือลุงว่านี่เห็นบ่นี่
นี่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  นี่อีกนี่โอ้พี่ล่ะ
มันมีสินจบ
ตีหยังวะ
ขี้นวลโอ้
คือตัวใหญ่
เสียตัวนี่น้ำพร้อมนั่นจับเอาเห็นบ่
พี่ล่ะ ต้นเดียวบ่ต้องห่วงนี่นี่
แสดงว่ามันหนีจากตัวนั้นมาอยู่ตัวนี้ตัวนี้
บ่เกี่ยวหรือบ่มีสินไปสั้นขึ้นสั้นต้นเอา
บ่ถึง
อุ้ย โอ้ยเงือดไหลเถอะเว้ย
ขึ้นสั้นขี้นวลเนาะนี่อ่ะพี่ล่ะ
เออเฮามาเฮามาเอาไปขัวเฮาอยู่ได้อยู่เฮาเอาสิเดี๋ยวนี้
เบิ่งครับขี้นวล โอ้
นี่เห็นบ่พุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่น
หาไต่ขี้นวล
พุ่นน่ะ
ไปต่อใหม่ยาวๆไปจอบ พี่ล่ะ โอ
มันอยู่ทั้งต้นจัง้ซั่นน่ะพุ่นน่ะมันก็อยู่ซั่นน่ะ
พี่ล่ะขี้นวลครับ
เนี่ยเห็นบ่นี่เต็มอยู่นี่
เออพุ่นล่ะ
เอาถุงพลาสติกแง่ใส่ไม้มามาแง่เอาต้นกระเดาไม้
เป็นแดงๆไต่ขี้นวลโอ้
ตัวอื่นมันก็บินหนีตัวนั้นนี่เอา
โอ้ไต่ขี้นวล
แง่ไปอีกบ่ฮอด ว่ามึงหาไม้พักเกษตรไปไม้พักเกษตรไป
มันบ่ลงเลยวะ อ่าลงแล้ว
นี่หาไม้พักเกษตรใหญ่ๆนี่ไป
ข่อยสร้างมันบินออกขึ้นวะ
นี่หากระต้นนี้ก็ได้ต้นไหนใหญ่นี่หากระต้นไม้
ฟังมาใช่แหละ
เอากระป๋อมบ่นี่ข้างใน
หากินให้เบิ่ง
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่นี่ขี้นวลโอ้พุ่นล่ะ
แม่นเบิดนี่วะนี่
เนี่ยมีแต่ขี้นวลตัวนี้
เอาใบใหญ่ๆมาไปหาใบไม้
นี่นี่นี่เบิ่งครับขี้นวลนี่โอ้พุ่นล่ะ
เอามาบอกกันครับ
โอ้ขี้นวล ไต่ขี้นวลครับนี่
เนี่ย
โอ้ป่ะ
นี่นี่นี่อยู่เห็นบ่
ไปไต่หยังไก่แท้ขี้นวลพุ่นล่ะ
อ่า
โอ้ ยเฟีย
สิบจอ
นี่นี่นี่สตีฟจ็อบนี่
ไปหาอย่างอื่นมา
นี่ครับกีนุ่นโอ้
อยู่ข้าไปเอามันมาสิกินนู่นกับแต่งนี่ทั้งหัวมันเนี่ยจ๊อบ
นี่ กีนุ่นใส่ใส่เบิ่งโอ้ได้ยักตัวล่ะ
โอ้หลายแล้วหลายแล้วโอ้ยหลายแล้ว
โอ้หลายๆตัวแล้วครับกีนุ่นนี่
รับทราบ
ใส่ใส่
หลายครับคุณ
เอ้ย
ปาดกีนุ่นพุ่นเอา
เดี๋ยวอย่าเฝ้าเฮ็ดเอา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 ใบยังไงมามันสิหนี
เออเปลี่ยนถุงใหญ่ๆมา
ไปหาถุงใบไม้มาอยู่คอไก่ลุงไปถุงพลาสติกใส่ได้เหรอเอาไหมอ่ะ
พุ่นล่ะ เดี๋ยวกีนุ่นนี่โอ้
เห็นมา
ถือ
ไปเอามาก็
โทรศัพท์ข่อยบ่หัน
เอาแล้ว
เออเอากระปุกไปใส่น้ำมา
กีนุ่นกับกีนุ่นพุ่นล่ะ
โอ้กูไหลว่ามาทำนี่เลยกิน
โอ้พุ่นล่ะกีนุ่นโอ้ พุ่นล่ะกีนุ่น
อย่างนี้สิเนี่ย
หลายคัก
โทรศัพท์มันพิมพ์เลยล่ะ
หาไต่กีนุ่นครับพุ่นล่ะบินยังดังมางอยู่ล่ะ
อุ้ยบินนะจะเฝ้าเฮ็ดมันจะไป
นี่ครับนี่ครับโอ้ยกีนุ่นนี่
ทีนี้ทีนี้ ไปหากระปุกใส่น้ำมาเอา โอ้ยอ๋อเงินไหลกินนู่นเต็มอยู่
นี่จับมาแล้วนี่ กีนุ่นกีนุ่น ฟานแม็กนี่มันธรรมดาเลย ไต่กีนุ่นในเมืองครับผมพอได้ไต่กีนุ่นอยู่บ้านนะครับ ตอนนี้เขาอยู่บางพลีสมุทรปราการครับผม หาจีนูนจีนูน นี่ครับไม่ได้ไต่นะครับไต่ในโรงงานครับนี่
ไปเสียแล้ว
<laughs> นี่นี่ก็ต้นคูดนี่ ไปไป ไต่กีนูนในโรงงานครับบริไปไต่ไกลเลย นี่นี่นี่เออต้นน้อยยังก็ได้ นี่นี่คูดน้อยนี่ไปเบิ่งดิล่ะย่างไป
อ๋อ
นี่นี่เงี้ยงสันนี่
เออนี่
นี่เงี้ยงสัน โอ้ย
เอาคู่มาคู่มา
สั้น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 
โหสั่นใส่กระสอบเลยบาทนี่โหดขนาดวะนี่
เสียดายอย่างเดียวเลย
นี่นี่โอ้ยบักต้นนี่ปาดคักคือเดียวเดี๋ยวอู้ล่ะ
ปัดปัด ความสูงมันบ่ได้นะมีวิชามนต์ดำอยู่โอ้
ปาด
เดี๋ยวช่าง
โอ้ยเฮียนี้เบิดแล้ว
โอ้เอ้
ผุ่นอันทั้งเทิงในแห้งคักผุ่นหัวเป็นจุ่ม
มัน ลูกพี่ลูกพี่อย่าสั่นมันบดนี่เอา
บอกบริษัทคือกล้องให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามันขึ้นก่อน
พุ่นพุ่นพุ่นเบิ่งอันนั้นแห้งคักพุ่นพุ่นล่ะ
อ๋อ นี่แม่
หามันขึ้น
อุ้ยพุ่นล่ะ
ฝนต้นเลย
อ๋อ
นั่นนั่นเห็นอันเทิงมั้น่ะ
โอ้สูงก่อนใช่ละ
ปีนี้ฝนมันตกดีกินนู่นดีหลายวะ
เออกีนุ่นไหม
ไปไปที่นู่น
กีนุ่นบางพี่ครับ
พูดเอางาเทิงงาเทิง
นั่นนั่นอันเทิงอันเทิงแล้ว
โคบรถ
ใส่กีนุ่นบางพี่ครับ
กัน กันไปสั้นต้นกันเอาไว้
<laughs>
รถเนี่ย
กีนุ่นบางพี่
มีใจแล้ว
ไปสายก็พมีพงหมดนี้มาเอาตัวเทิงมาเลย
อืม
แต่กีนุ่นนี่ฟานแม็ก
นี่
นี่ครับกีนุ่นเนาะ เออวังกีนุ่น กีนุ่นในเมืองโอ้นี่ เป็นจุ่มอยู่โอ้ย
คุณ
กูล่ะ โอ้ นี่ กันบ่เห็นนี่จ้าจ้ากีนูน จีนูนครับจีนูนนี่คือจีนูนครับ นี่คือจีนูน เวลาจีนูนเอา โหดแท้พากันไต่จีนูนในเมือง <laughs> นี่ดิอู้หูล่ะ
นี่
นี่นี่ดิอู้มันแล่นมาใส่ไฟโทรศัพท์กู นี่ก็แม่นครับนี่อู้คือ นี่จีนูน จีนูนบางพี่นะครับนี่เด้อจีนูนบางพี่มันจีนูนอยู่บ้านฮะนอกเข้าได้นี่ จีนูนบางพีนะครับ ที่นี่มีบ่นี่ โอ้มีวะ มีแต่อยู่งานนี่แหละที่ดีนี่ โอ้นี่จีนูนบางพี จัดไป
เอาไว้พี่
รัดแปลงพุ่นล่ะ แนวเงี้ยจีนูน
คือนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหู
โอ้เบื่อ
ถุงกับถุงให้เขาใกล้แล้วครับ
นี่ โอ้
บ่เป็นหยังเราบ่ออกดอกซ้ำนี่
นี่ยุ่งกัดยุ่งกัดหลัง
บ่ออกดอกซ้ำนี่
ใส่ไอ้อ้วนมึงเงี้ยที่แอกอยู่ใส่
ฮะ
อยู่ในนี่มันเหลืออยู่บ่
เอาละมาใส่ไหม
บ่เอาเที่ยสิพุ่นแล้ว
มันมันเห็ดมันเอาใส่หรอเอามา
บ่ ไป อันนี้ทำงานแล้วครับแง่แล้ว เอา
เนี่ยทั้งพี่ละเนี่ยทั้งเดียวกัน
ไต่กีนู่นครับพี่ภาพว่าไต่กีนู่น
ไฟคือบ่แห้งว่ะ
เออไฟไปน้องไอ้มองดีล่ะ
เออ
ไอ้มองลงมาได้ว่าหัน
แม่นบ่
เออให้มันลงมาอยู่หันมาส่องไฟอยู่หัน
เอามึงแง่เข้าไปยังต่ำๆมันอยู่ต่ำๆมึงตัวเลย
เอามันอยู่แถวนี้ก่อนก็ได้จ๊อบ
เนี่ย
เอาแถวนี้ก่อนจะฟ้าเอาไป
เออ
สามแห่งกูไม่จ่าย
อุ้ยไฟมัน
ไปตัว
เบิ่งเนี้ยมันบินมึงมางมางอยู่นี่
ไอ้โทรศัพท์แห่งกูไม่
ไฟมันไฟว่ะ
ไปตลอดยิงแข้งควาย
จ่าย
พูดล่ะเบิ่งกีนู่นบินสนั่นอยู่
แย่แล้วไปหาไฟมาไหมมา
เอาแง่แง่แง่
ไอ้ไฟบ่ให้ให้คนเมาแล้วมันแย่กินนู่น
ไอ้แม่แย่
เอาบาด
ไหนล่ะอยู่หมองไหนล่ะ
บัวมันนั่นไฟมันคอยบดดิน
ใส่กระสอบเอา
ไฟไหมไฟนี่กะกะเมาก็ได้
พูดล่ะบินบินมิกแต่กีนู่นเบิดตัวนี่
ใช้กระคู่ล่ะ
พูด
ในป่า
แปดหนึ่ง
ไปเอาไฟสายมาไหม
ไฟ คือควายแท้
จับจับไปไฟฉายนั่นมา
ตีห้า
พูดล่ะบินมึงมางมางอยู่นั่น
ไปแต่ตีหาไปหาพี่หลอกอยู่
ไปทันนี้มันสิหนี
มาไปไปตื้นเนี่ย
ค่อยๆทัน มันสิบินหนี
ว้าไปหกโมงโอ้ย
อ่านทางนี้
เอาแล้วเอาแล้ว
ไปแต่เช้าเสีย
ค่อยเฮ็ด
ฮะ
เรื่องไง
ฮะ
ไปแต่เช้าเสียหกโมงมันไม่กินลาบกินยังไงอ่ะ
ตำนี่ล่ะตำตำแยงมานี่นี่นี่ลาก
สามโมงสวยจี
เออ
ซาดอยู่นี่
เออได้ได้
นี่
เอาแล้วเอาแล้วพูดล่ะโอ้เงี้ยเข้าไป
เฮ็ดค่อยๆมามันสิทัน
โอ้ขูถิ่มกับปะนั่น
อีสานรักษาดอนนั่นดอนไม่ไม่แง่งวะนี่
เออ
โอ้ยดอนมดแดงว่ากูบ่ถือเจ้านี่
เออดอนดอนไม่แง่ง
นี่ผ่านแม็กนี่ ผู้นำทีมงาน
โอ้ยเมียกแง่งเมียกตาปือเขาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวตาเสียงอะไรเห็นเลย
ปืนอะไรที่ตา
อยู่ที่มันสิ
นี่
เฮ้ยนี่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 
บินก่อน
โอ้ยไฟมึงอะนะแม็กแนมกูบ่เห็น
บอกจอบเสียงตาไปเห็นหุ้งกัน
ตาบ่เห็นอะเซ่แล้วกู
ก็ตกแต่น้ำมัน
เซ่แล้วพวนยังกินนู่น
เว้ยพงตายดีไม่ไม่ชิดเหนียว
เออ
ก็ได้เดอยู่ปลายใหม่
เบิ่งสร้างจอบ้
โอ ยมันไม่เห็นหุ้ง
ตามเบิ้ง
โอ้คนตาเว้ย
เนี่ย
เฮียทิมเบิดเลยกินนวลบ่ได้จักสิได้กินนวลบ่มื้อนี้
มามาไฟมา
โอ้ยก็ให้ ให้ก็ให้ผู้เมาเฮ็ดเนาะ
เอาเปลี่ยนตัวเอาตายแล้วคนไต่กินนวลเบิ่งเนี่ย
ตาอยู่หม่องนึงอันไฟไฟอยู่หม่องนึง
โอ้
ไฟกินนู่นตาอยู่หม่อง
ยใส่
แต่ละคน
นึงไฟอยู่หม่องนึง
กินนู่นไปจะพูดเซ่
นี่เห็นไหมนี่
นี่ละนี่ละนี่ละเอาพูดเลยนี่ว่าคนขวางไฟไว้
นี่ เออเออ
เออโอ้หัว
เออ
เฮ้ย
ปวด
บินมาแล้ว
นี่ละเออบินตามมาละ
ว่าเปลี่ยนมือครับพญพงษ์บัดนี้พญพงษ์บัดนี้
เดี๋ยวมันข้างบนกันเที่ยวไหม
โอ้มันบินมาตำคนมันตำไฟนี่ไหม
มึงละเดี๋ยวหาหมองไม้กันแม็กเอาสูงกัน
มีบ่สูงปะเนี่ย
นี่ตัวหนึ่ง เห็นป่ะ
ไฟข่อยบ่ฮอดว่ะ
<laughs> ไฟขาด
โอ้ยอยากไปจ่อไปซุ่มไฟกับว่าเที่ยไหน
<laughs> ไฟบ่สาดจักเทื่ออู้ย เอาบาดนี้ ไต่กินูนครับไต่กินูนบางพี่ครับ เป็นไดกินูนบางพี่เป็นตัวจั่งใด
มันคือหมองละตัวคือบ่หลายขึ้นแต่ก่อนเฮ้ยยุงกัดหลัง
นั่นพุ่นล่ะบินมาใส่ไฟนี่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 
เล็กใส่ไฟก่อนแม่เขา
บินมาใส่ไฟคนนี่
เออเออละจับเอาแน่น เอานี่ตัวหนึ่ง
แง่มากก็บินมาใส่ไฟบัด
หางเนี่ยหนีใส่ไฟเนี่ย
โอ้เบิ่ง
เอามาจับเอาก่อนแม่
ไต่กินูนไต่กินูน
มันมีพ่อสิบตัววะนี่
เอาวะเท่เบิ่งนี่พอสิบตัวไว้หั่นน่ะ
ลายก็สิบตัวอยู่นี่นี่
ใส่
ผ้าก่อนแม็กตัวขีดของเขาสิผ้ากัดน้ำแข็งน้ำขา
ปวด มือมือมือสั่นนี่พ่อใหญ่พง
หืม
พ่อใหญ่พงมือสั่นเสื้อก็บ่ใส่ไว้ยุ่งก้อยเอา
มันกัด ยุ่งก้อยจ้ะ ได้บ่จบพ่อกำบ่
ใส่
ให้ของที่
โอ้เบื่อ
ได้ยินดี
กินูนได้พอสิบตัวบ่นี่โอ้ย
เกินสิบแล้วเกินสิบแล้ว
เดี๋ยวเหยียบน้ำเหยียบน้ำ อยู่นี่
ไปเบิ่งโอ้ยเอา
อย่าบินอย่าบิน
ได้พอร้อยบ่มื้อนี้กินหมด
ลูกยังไง
เกาะเสยปะ
ยังไงหนูยังไง
มันเกาะวะ มันบ่ยอมบอกว่าอยู่
สิได้พอร้อยบ่มื้อนี้กินหมด
ลอยตัวน่ะ
อื้อพุ่นล่ะบินมาใส่ไฟซะนั่นมันกินหมดนี่ มื้อนี้สิได้พอร้อยบ่ครับนี่ถามเบิ่งเด้อ
อย่างนี้พอลอยบ่
ร้อยโตสิได้บ่
นับมึงเด้อ
ไม่ไม่เกินตัวไอ้หิวไม่เงา
เอา
มันบินไปแล้วนานไปต่องามันวะ
บินมึงมางมางอยู่
ซื้อต้นกระกระเดาอะไรเลย
เออ
ต้นกระเดาอะไรก็นี่วะ
พร้อมลายเลย
เดี๋ยวแล้วต้นพูดมันก็ต้นกระเดา มา
อ๋ออีไม้มาเปลี่ยนอีกต้นไม้ครับนี่
นี่มันก็เอาต้นกระเดา
ต้นนี้มีหอดดอกว่ะนี่
ไม่ได้เห็นตัวแล้วมัน
อู้ไต่กิโน่นอยู่ต้นคูนว่ะนี่
ไปมันแก่อุ้ย จับกำพอถือว่ะ อุ้ยมาหาไฟเลย
เบิ่งครับกินูนกินูนบางพี่ครับกินูนบางพี่ เบิ่งโตกินูนบางพี่เป็นตัวใด เบิ่งครับ คืออยู่บ้านนอกเขาอยู่บ่ครับนี่ กินูนบางพี่ครับผม เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่นี่ส่งงานกินูนได้ยักโตบ่นี่ ได้ยักโตซื้อเลขได้มื้ออื่นนี่เอาเอา
ได้น้อยหลายดิ
ผู้ใดนับถึงเอาผู้ใดนับถึงเอา
เอาคู่มาอีกอันนึง
เอานับเลยว่าได้จักโตมื้อนี่
คู่มาใส่อีกนึงแม่
นับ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 จะมี
ครับนี่
สองสามสี่เลขเด้อสี่ห้า หก เจ็ด แปด
โอ้ยบ่แม่นแล้วหั่น
เก้า สิบเป็นร้อยละ
มันบ่แม่นแล้วสิบตัวหั่น
สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบเอ็ดหนึ่งบอดพูดไปสี่สอง สี่สามสี่สี่สี่ห้าร้อยแปดร้อยเก้าร้อยสิบ ร้อยสิบเจ็ดตัวอยู่นี่อีก
เอา ร้อย
ร้อยสิบร้อยสิบเจ็ดกับตัวตายตายสอง
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเอา
เนี่ยร้อยสิบเจ็ดเอา
ร้อยสิบเจ็ดตัวครับเด้
นี่เนี่ยคือออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่
เอา เอา
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
แต่กินนู่นได้ร้อยสิบเจ็ดตัวเอา
เดี๋ยวว่าหนึ่งเดือน
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
เจ็ดตัวไหม
มาเอ้ยบัดนี้
ไม่แห้งกัน
ไต่มาแล้วก็มาขัวครับบัดนี้กินนู่น เออขัวกินนู่นเอากระทะใหม่เอาบัดนี้
ทำไมล่ะตายวะ
เอา
เอาเกลือใส่เนาะน้ำปลา
เดี๋ยวแต่รถ
น้ำปลาใส่ละ ใส่น้ำปลา บ้านนี้มีน้ำปลาไหนไหนนี่
ใส่ปลาบัดนี้เอา
พอน้อยเดียว มันติดเข้ม
ขัวกินนู่นขัวกินนู่น
ของแท้กินนู่นบางพี่เขาว่า
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
กินนู่นเด้อเรียกว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดจะลืม เอ้ยบ้านนี้ให้ใส่กันมันหน่อย
เออเอา
เอ้ยใส่น้ำปลาหน่อยนึง
โอ้ขัวบัดนี้ขัวกินนู่นเอา
พ่อเนาะ
เอาละที่มึงตัว
สุกแล้วละ ผมต้องซิมหรอกมั้งกาวรวดมัน
เอา
ปรุงบ่ได้ดอก เอาจ้าจ้า
จ้าเลยขัวกินนู่น เอ้ยขัวกินนู่นครับมาเด้อ
ไปไปซิมบ้านนี้
มามาขัวกินนู่นบางพี่นี่เป็นไงกินนู่นบางพี่พี่เอา โอ้เป็นไง โอ้รสชาติได้วะ
เป็นไง เยี่ยม
โอ้
หวานจ่อยต้นคูณ
ยกินนู่นบางพี่เอาเจ้าซิมเบิ้งกินนู่นบางพี่นี่ โอ้พวกนี้พวกกินกินนู่นบางพี่ อืมคือกันได้วะ
สุดยอดเลย
เยี่ยม
เยี่ยมเลยโอ้
หวานเลย
กินนู่นบางพี่ของแท้
อร่อย แซ่บเลย จบแซ่บอ่ะ
เฮ้ย
เออซิมเบิ้งดิ
แซ่บแล้วหวานจ่อยๆต้นคูณ
เออ
แซ่บวะ กี่ว่าตัว
นกบอกอ่ะนกบอกอ่ะว่ากูเห็นว่า
เอา ของแท้เลยโว้ยไม่ได้กินกินนู่นบางพี่นี่
ได้เดี๋ยวจะสามเท่าอยู่เนาะ